สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็ออกจากบ้านนะครับก็มาที่ สวนหลวงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด ราชการนะครับ ก็จนถึงพรุ่งนี้ก็หยุดนะครับหยุด ยาว <coughs> ก็คนไทยหลายคนก็มาเที่ยวบ้าง แต่ไม่เหมือนเดิมนะครับเมื่อคนนั้นก็คน มันเพียบเยอะ <laughs> แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็วันนี้ก็เรา ฟังเทศนา บทเรียน หนึ่งข้อด้วยนะครับ ก็หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือ เจ้าจะ ช่วยให้ผู้อื่นได้รับผล ภาษาอังกฤษนั้นคือเป็น you are a blessing นะครับ ก็ <coughs> ซึ่ง พระวจนะของวันนี้นั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียกของพระเจ้านะครับซึ่ง God's calling to Abraham พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมเป็น blessing คือผู้ที่ช่วยให้คนนั้นได้รับพระพรนะครับ ก็ เราเรียกว่าอับราฮัมเป็นใครนะครับ ใช่ครับก็เป็นบรรพบุรุษของความเชื่อนะครับแล้วก็เป็นบรรพบุรุษของ ชนชาติอิสราเอลด้วยนะครับ ใน ประวัติศาสตร์มนุษย์และอิสราเอลอับราฮัมเป็นคนสำคัญมากนะครับซึ่ง พระเจ้าทรงเริ่ม พันธกิจใหม่โดยเลือก ผู้ที่มีความเชื่อซึ่งเป็นเหมือน ตัวอย่างที่ดีนะครับ ก็เลยตั้งแต่เริ่มต้น ชีวิตของอับราฮัม ก็เหมาะสมกับ บรรพบุรุษของความเชื่อซึ่งเมื่อพระเจ้าทรงเรียกอับราฮัม ท่านก็ไม่ลังเลใจนะครับก็ออกจาก <coughs> บ้านเมืองของตนบ้านเกิดของตนนะครับที่ คาลเดียนะครับซึ่ง เป็น <coughs> สถานที่คือ เมโสโปเตเมีย ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ อิรักนะครับประเทศอย่างนั้น ก็มาถึง สถานที่ที่พระเจ้าทรงกำหนดให้นะครับก็เชื่อตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อพระเจ้าทรงเรียก ก็ <coughs> ท่านก็เชื่อฟังทันทีนะครับแล้วก็ เมื่อพระเจ้าทรงทดสอบความเชื่ออับราฮัม ก็ ให้ ลูกชายนะครับก็ถวาย <coughs> เครื่องเผาบูชา ก็ตอนนั้น ด้วยสมองของมนุษย์ <coughs> ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ และยากที่จะเชื่อฟังนะครับแต่อับราฮัมก็เชื่อฟัง คำสั่งนี้ด้วย ก็เลยพระเจ้าทรงเห็นว่า เหมาะสมเป็นบรรพบุรุษแห่งความเชื่อจริงๆแล้วก็พระองค์ทรงอวยพรอับราฮัมนะครับซึ่งในเชื้อสายของอับราฮัมพระเมสสิยาคือพระเยซูจะบังเกิดด้วยนะครับ ในหัวข้อของวันนี้ซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาว่าอับราฮัมให้อับราฮัมเป็นเป็น blessing นั่นหมายถึงว่าไปไหนก็ตามก็ผู้ที่รอบข้างของท่านจะได้รับพระพรนะครับซึ่งในที่นี้พระพรนั้นคือไม่ใช่เมื่อเป็นกลายเป็นรวยหรือเป็นคนชื่อดังอาจจะอันนี้ก็มีบ้างแต่สำคัญนั้นคือได้รับความรอดนะครับคือเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เรายอมรับว่าเราเป็นลูกหลานของอับราฮัมเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเราก็เชื่อพระเยซูเป็นพระเมสสิยาของเราเพราะฉะนั้นก็ เราก็เมื่อเราเชื่อแล้วก็ไม่ใช่จบเราก็เมื่อเรายึดข้อจดจำอันนี้นะครับก็เจ้าจะกลายเป็นช่วยผู้ที่ช่วยให้คนอื่นได้รับผลพระพรก็เราก็เป็นดำรงชีวิตเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งเป็น peacemaker แล้วก็ blessing maker นะครับก็ทำให้คนอื่นได้รับพระพรได้รับความรอดเนื่องจากเรานี่เป็นชีวิตที่มัน พระพรที่ได้รับจากพระเจ้านะครับซึ่งถ้าหากผมไม่ได้พบพระเยซูแล้วก็ไม่ได้ได้รับความรอดก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตมิชชันนารีนะครับหรือผู้เลี้ยงแกะให้คนนั้นได้รับพระพรเนื่องจากผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ เสนอว่าขอให้ชาวไทยทุกคนนะครับก็ยึดมั่นพระวจนะนี้แล้วก็เชื่อฟังการเรียกของพระเจ้า God's calling ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงอวยพรชีวิตของท่านให้เป็นผู้ที่ช่วยให้คนนั้นได้รับพระพรเช่นเดียวกับอับราฮัมนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เราระลึกถึงและภาวนาข้อจดจำนี้อย่างลึกซึ้งในใจแล้วก็เราจะดำรงชีวิตอย่างไรดีเหมือนอับราฮัมหรือไม่ถ้าเราดำรงชีวิตเหมือนอับราฮัมเราต้องเชื่อฟังนะครับการเรียกของพระเจ้าแล้วก็การเชิญชวนให้เรียนพระคัมภีร์ให้เข้าร่วมนมัสการนี่ก็เป็นทิศทางของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเป็นคำสั่งของพระเจ้าก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลใจอีกต่อไปหรือเรื่อไปเรื่อไปจนถึงตายนะครับก็ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นขอทุกคนก็ตั้งใจที่จะ มา ที่โบสถ์เรียนพระคัมภีร์และเข้าร่วมนมัสการทุกวันอาทิตย์ หวังว่า ถ้าหากเราทำอย่างนี้ ชีวิตของท่านก็เหมือนอับราฮัมนะครับ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรแล้วก็ไม่ลังเลใจอีกต่อไปนะครับก็รีบ เข้าร่วมนมัสการและเรียนพระคัมภีร์นะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพร